วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็นแต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ ปัจจุบันที่ไร้ปัจจุบัน เมื่อวานนี้ผ่านไปแล้ว พรุ่งนี้ยังไม่มาถึง ทำวันนี้นี่แหละให้ปกติ หนทางดำเนินชีวิต ย่อมผ่านอุปสรรคนานาคละเคล้ากันมามากมาย แต่สุดท้ายก็ถึงวาระ ที่จะต้องรู้อยู่กับตัวเอง ไม่โยงอดีต เอามายึดถือให้อารมณ์หวั่นไหว ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปเลย อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ก็อย่าตีโพยตีพายวุ่นวาย ไปก่อนเหตุจนเกินพอดี นี่แหละ ทำวันนี้นี่แหละให้มันชัดเจนเข้าไว้ ที่กล่าวว่าปัจจุบันที่ไร้ปัจจุบัน คือการกระทำที่ไม่จดจ้อง หรือเคร่งครัด แบบยึดถือจนเกินพอดี เช่น ไม่ได้นะ ต้องทำนะ ต้องทำอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ ถ้าไม่ทำ มันไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ จิตใจมันยังไม่ปกติ ยังมีความยึดถือ ยังมีความกลัวความวิตกกังวล จนสร้างความปัจจุบันให้เกิดทุกข์ทางใจขึ้นมาอีก ก็อยู่ให้มันปกติธรรมดาธรรมดาเอาไว้นี่แหละ เคยทำอาชีพการงานอย่างไร ก็ทำไปแบบนั้น เพียงแต่รู้เห็นตัวเอง ทำหน้าที่ที่รับผิดชอบให้จบจบไป ไม่เอาอดีตมาสร้างภาพหลอน วกวนอยู่ในหัว ไม่เอาความคิดลบๆไปใส่ในเหตุที่ยังมาไม่ถึง แต่ไม่ดำรงตนด้วยความประมาท วันวันก็ทำแค่นี้ รู้แค่นี้ ก็เอาตัวรอดแล้วนะ จากกิเลส ที่เกิดโดยเราเองนี่แหละ วันนี้ฉันก็ดูรู้เห็นที่จิตใจของฉันไป มีเหตุก็ทำหน้าที่การงานของฉันไป นั่งนอนยืนเดิน มันรู้ทางนั้น สิ่งที่ฉันกำลังกล่าวมาทั้งหมด ถึงมันจะพลาดไปจากความจริงแท้ แต่ฉันก็ไม่เคยพลาด ที่จะรู้เห็นตัวเอง เพื่อจะได้ไม่ไปเบียดเบียน หรือสร้างกรรมใหม่ต่อใครใครเขา เรื่องอะไรอะไร ก็ใช้ความพอดีนี่แหละ พูดคุยสื่อสารกันไป ให้มันตื่นจากอาการหลงไหล มันได้ก็พอแล้ว มันเข้าใจได้ว่า ธรรมชาติข้างนอกนี้ มันวุ่นวายไปตามเหตุไปตามปกติของมัน แต่ข้างในของฉัน มันยังรับรู้ถึงความปกติ ที่เงียบกริบอยู่นี่แหละ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี